สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกับรายการ My จี ซี เอช นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำช่องนะครับเกม ซี เอช ก็ทำเกี่ยวกับ cast เกม อาร์ โอ วี นะครับผมแล้วก็เล่นกับคนดูฟรี Free Fire นะครับไลฟ์สด Free Fire เกม Line Ranger นะครับผม Line Ranger อาร์ โอ วี แล้วก็หาเงินตาม Wallet นะครับใครคอเกม Line Ranger Free Fire อาร์ โอ วี ห้ามพลาดเลยครับช่องนี้นะครับผมแล้วก็กด ติดตามไว้เลยนะครับผม ก็กดกดกระดิ่งไว้เลยนะครับพรุ่งนี้ผมมีแจกรหัส อาร์ โอ วี นะครับผม จัดไปเลยนะครับสวยพี่สวยโอเค